เดี๋ยวเราขึ้นหัวข้อถัดไปนะครับศักย์ไฟฟ้าของเซลล์และค่าคงที่สมดุล ตรงนี้เราก็กำลังเชื่อมโยง E เซลล์กับค่าคงที่สมดุลก็คือค่า K ใหญ่ตัวนี้ เราจะใช้ความสัมพันธ์ที่เราเคยรู้มาก่อนหน้านี้ก็คือ มีเดลต้า G 0นะครับ และก็ค่าคงที่สมดุล K เราก็สามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเซลล์ได้ก็คือ E 0เซลล์เนี่ยแหละ และเราก็จะหาค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยารีดอกซ์ได้ด้วย ดังนั้นเรากลับมาทบทวนนิดนึง ถ้าเรามีปฏิกิริยาทั่วไปเขียนด้วยสมการตามนี้ เรามีสาร A กับสาร B ทำปฏิกิริยากันได้ C กับ D และเรามีเดลต้า G อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานเสรี และมีค่า K นะครับ ค่าคงที่สมดุล สัมพันธ์กันดังสมการตามตรงนี้ อันนี้คือความสัมพันธ์ของมัน และเราทราบว่าเดลต้า G ตัวนี้เท่ากับลบ NF E0 เซลล์ตัวนี้ เราสามารถจับมันมาเท่ากันได้ โดยอาศัยที่ว่าสมการนี้ นะครับ เราเจอไปแล้วในบทที่แล้วถูกไหม ส่วนอันนี้ กับอันนี้จับมันเท่ากัน คุณจะได้ว่าลบ NF E0 เซลล์เท่ากับลบ RT log K เครื่องหมายลบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้ เราจะหาเทอมนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นย้ายข้างให้เรียบร้อย จะได้ว่า E0 เซลล์เท่ากับ RT ส่วน NF log K เราได้ความสัมพันธ์ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว E 0เซลล์กับค่า K นะครับ โดยที่ถ้าเราทราบจำนวนอิเล็กตรอนที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยา ตัวนี้คืออุณหภูมิ อุณหภูมิจะต้องหน่วยเป็นอะไร เคลวิน เราก็รู้อยู่ ค่า R ล่ะ ค่า R เป็นค่าคงที่ของแก๊สใช่ไหม เราเห็นด้านซ้ายไหม คืออะไร หน่วยเป็น โวลต์ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูค่า R ว่าควรจะใช้ ค่าตัวไหน เพราะว่ามีหลายค่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เราลองมาดูสไลด์ตรงนี้ จากตรงนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราสนใจที่สภาวะมาตรฐาน อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ก็คือ 298 เคลวิน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแทนเข้ามาได้นะครับ R เนี่ยเขาใช้ 8.314 จูลต่อเคลวิน เขาใช้ค่าที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน แล้วก็ตรงนี้เป็น อุณหภูมิ หารด้วย n n เรายังไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไป และก็ค่าตัว F ตัวนี้ ค่าคงที่ฟาราเดย์ ค่าคงที่ฟาราเดย์หน่วยจะเห็นว่าเป็นอะไร จูลต่อโวลต์ต่อเคลวิน เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า 1 จูลเท่ากับ 1 คูลอมคูณ 1 โวลต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าโดยปกติแล้วฟาราเดย์เนี่ยหน่วยของมันเป็นอะไร เป็นคูลอมนะครับ ฟาราเดย์อ่ะเราจดไปตรงนี้ด้วย 1 ฟาราเดย์เนี่ยจะเท่ากับ 96485 คูลอม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนหน่วยมันคูลอม เราจะได้ว่าคูลอมจะสามารถอยู่ในรูปที่เป็นจูลต่อโวลต์แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนหน่วยมาเป็นจูลต่อโวลต์ ตัดหน่วยตรงนี้เคลวินตัดกับเคลวิน จูลตัดกับจูล นะครับ เพราะฉะนั้น เหลือโวลต์ตัวนี้น่าจะเกินมาลบทิ้งไปครับ แล้วก็มีเทอมที่เป็น log K เพราะว่า K เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีหน่วย ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เหลือออกมาจะมีหน่วยเป็นโวลต์โอเคเนาะ ได้ค่าต่างๆนะครับ ที่เรานำมาคูณและหารกันได้ตามนี้ เราจะติดเทอมนี้นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนอิเล็กตรอน จำนวนโมลอิเล็กตรอน ที่เราจะหาจากสมการเคมีที่เกี่ยวข้องจากตรงนี้เดี๋ยวเราดูในหัวข้อ 3.3 นะครับ ในหัวข้อ 3.3 ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์กัลวานิกนอกสภาวะมาตรฐาน ทีนี้เมื่อเรานำเซลล์กัลวานิก ที่สภาวะมาตรฐานมาใช้งานเนี่ย ปฏิกิริยาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายของเซลล์ที่มันมีค่า 1.0 โมลาร์ใช่ไหม อันนี้คือสภาวะมาตรฐาน แต่ถ้าเรานำมาใช้ที่นอกสภาวะมาตรฐานเนี่ย ค่าความเข้มข้นตรงนี้ก็ จะเปลี่ยนไปนะครับ โดยที่เราสามารถพิจารณาได้ว่าที่สภาวะมาตรฐานเนี่ยนะครับ เป็นสภาวะเริ่มต้น ถ้าเราสนใจปฏิกิริยาเคมีอันนึงก็คืออันนี้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ถูกไหมครับ ที่สภาวะมาตรฐานความเข้มข้นของสารทุกชนิด ในที่นี้ความเข้มข้นเนี่ยมันจะอยู่ในรูปเราดูสารที่เป็นไอออน ความเข้มข้นมาตรฐานของมันจะมีค่าเท่ากับ 1 โมลาร์ และเงื่อนไขก็คือปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้เองก็คือ E0 เซลล์จะมีค่ามากกว่า 0 ก็คือเป็นบวก เดลต้า G จะต้องน้อยกว่า 0 จากตรงนี้เราจะพบว่าอะไร เราจะพบว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนจากสภาวะมาตรฐานก็คือเมื่อปฏิกิริยามันดำเนินไป พอปฏิกิริยาดำเนินไปความเข้มข้นของมันจะเปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนไปได้อย่างไร กลับไปมองที่สมการเคมี สมการเคมีเรามี 2 ตัวที่มีความเข้มข้นระบุอยู่ถูกไหม 2 ตัวนี้นะครับ CD 2บวกเป็นอะไร เป็นสารตั้งต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องทำปฏิกิริยากับตัวนี้ถูกไหม แล้วได้ผลิตภัณฑ์ฝั่งนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น CD ตัวนี้ผมจะใช้เครื่องหมายว่าเป็นแบบนี้นะ ลดลง ส่วนตัวนี้ที่เป็น Fe ตัวนี้คุณจะพบว่ามันเพิ่มขึ้น พอมันลดลงกับเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นมันก็จะเปลี่ยนไปจากความเข้มข้นมาตรฐาน 1 โมลาร์ เพราะฉะนั้นไอตัว CD 2บวกมันลดลงมันจะต้องน้อยกว่า 1 โมลาร์ ส่วนตัวนี้ที่มันเพิ่มขึ้นก็จะมากกว่า 1 โมลาร์ แล้วค่าตรงนี้นะครับ พอมันออกนอกสภาวะมาตรฐานคุณจะเห็นใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีเลข0แล้วนะ ไม่มีเลข0กำกับแล้วนะครับ แต่เครื่องหมายของมันยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับ E cell มากกว่า 0 delta G น้อยกว่า 0 ปฏิกิริยาก็จะเกิดไปข้างหน้า ทีนี้พอมันเกิดปฏิกิริยาต่อไป จนสุดท้ายแล้วปฏิกิริยาสิ้นสุดใช่ป่ะ ปฏิกิริยาสิ้นสุดมันจะอยู่ในบริเวณที่เราเรียกว่าสมดุล เราจะพบว่าความเข้มข้นของไอออนทั้งสองชนิดเนี้ยที่สมดุลมันมีค่าไม่เท่ากับ 1 โมลาร์แล้วนะครับ ทีนี้ delta G กับ E cell เนี่ยตรงที่สมดุลเรารู้อยู่แล้วว่าค่าตรงนี้มันจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 ทั้งคู่เลยนะทั้ง 2 ตัวนี้ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือทั้ง 3 เหตุการณ์นี้มันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร อ่ะที่สภาวะมาตรฐานตอนแรกเรามีแบบนี้ใช่ไหม ดังนั้นที่สภาวะตอนที่มันอยู่นอกมาตรฐานตรงนี้ ก่อนที่มันจะไปตรงนี้เนี่ยเราจะพิจารณา reaction quotient ก็คือตัว Q นะครับเหมือนกับบทที่เราเรียนเรื่องสมดุลน่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ที่สมดุลใช่ไหมครับเราจะแทนความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เทียบกับสารตั้งต้นในบริเวณที่อะไรที่ตรงนั้นยังไม่ใช่จุดสมดุลเราก็มาแทนค่าเรารู้อยู่แล้วว่าความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ มันมีค่ามากกว่า 1 ส่วนตรงนี้ มีค่าน้อยกว่า1อ่ะ ผลลัพธ์ก็จะมีค่ามากกว่า 1 สมมุติผมยกตัวอย่างเป็นตัวเลขมั่วๆนะอันนี้อาจจะเป็น 1.2 อันนี้อาจจะเป็น 0.9 คูณหารกันมาก็ยังไงก็ได้มากกว่า 1 โอเคนะครับตรงนี้ ตรงบริเวณจุดที่เป็น นอกสภาวะมาตรฐานทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูสไลด์หน้าถัดไปนะครับทีนี้ค่า Q เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ reaction quotient หรือผลหารของปฏิกิริยาหาได้จากอัตราส่วนความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เทียบกับสารตั้งต้นที่สภาวะที่ไม่ใช่สมดุลนะอันนี้คุณจะต้องเพิ่มด้วยที่สภาวะไม่ใช่สมดุลเพราะว่าถ้าเป็นที่สภาวะสมดุลค่า Q มันคือค่า K จากตรงนี้นะครับ reaction quotient เรารู้แล้วเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ระหว่าง delta G และก็ reaction quotient ที่นอกสภาวะมาตรฐานเราจะได้ว่ามันจะมีเทอมที่เกี่ยวข้องกับ delta G ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือนอกสภาวะมาตรฐาน นะครับส่วนตรงนี้ที่สภาวะมาตรฐานเราดูตรงนี้และก็มีตัวที่เป็นตัวนี้ โอเคใช่ไหมพอเราพิจารณาที่นอกสภาวะมาตรฐานมันจะมีเทอมนี้ โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีเทอมตัวนี้2เทอมนี้แตกต่างกันนะ และก็มีตัวนี้ reaction quotient เราจะได้ว่าถ้าเราเปลี่ยน log ที่เป็น natural log ไปเป็น log ฐาน 10 คุณจะต้องมีตัวนี้เข้ามา เพิ่มเติมเข้าด้วยนะครับโอเคนะ สองสมการนี้คือเหมือนกันต่างกันตรงที่ใช้ log ฐาน 10 กับ log ฐาน e เท่านั้นทีนี้เราสามารถแทนค่าเทอมต่างๆเข้าไปได้นะครับโดยที่ delta G ธรรมดาตัวนี้ ที่เป็นอยู่ในสภาวะนอกมาตรฐานเนี่ยแทนค่าเข้าไปส่วน delta G 0ตัวนี้ แทนค่าเข้าไปนะครับเมื่อแทนค่าเข้าไปเราจะเห็นว่ามันจะมีค่าที่เหมือนกันอยู่นะครับ n f ตรงนี้กับตรงนี้นะครับส่วนเทอมข้างหลังที่เป็น log เนี่ยเขาใช้สมการที่เป็นอันนี้มาใช้นะครับ ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเรากำลังจะเปรียบเทียบในส่วนที่เกี่ยวข้องเฉพาะ E cell ดังนั้น เราก็จะเอาเทอมที่เป็นลบ nf เนี่ยหารตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาลบ nf หารตลอด เทอมนี้ก็หายไปหายไปเหลือเทอมนี้ จากที่มันมีเครื่องหมายบวกเมื่อหารด้วยลบ nf จะมีเครื่องหมายลบมาโผล่ตรงนี้แทน อันนี้คือลบ nf ที่เราเอามาหาร เพราะฉะนั้นเราได้ตามนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Nernst equation รู้จักไว้ด้วย mark สีไว้ด้วย Nernst equation และที่สภาวะมาตรฐานเราจะได้สูตรอันนี้จากข้อมูลที่มีตรงนี้เราก็สามารถพิจารณาในส่วนต่อมาได้นะครับ เราก็จะกลับมาดูในส่วนที่เป็นค่า Q ดังนั้นที่สภาวะมาตรฐานเราจะทราบอะไร ถ้าเป็นที่สภาวะมาตรฐาน เราสามารถพิจารณาได้ว่า Q จะมีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมพอ Q เท่ากับ 1 หมายความว่าคุณแทนตรงนี้เข้าไป log 1 เท่ากับ 0 พอ log 1 เท่ากับ 0 มันก็จะหายไปใช่ไหม เหลือแค่ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่สภาวะมาตรฐานคุณจะได้ว่า E นะครับเท่ากับ E 0 อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากตรงนี้ แล้วต่อมาถ้าเป็นที่สภาวะสมดุล เป็นที่สภาวะสมดุลเราก็หันไปมองทางด้านขวามือ ที่สภาวะสมดุลเดลต้า G เท่ากับ 0 ค่า E เท่ากับ 0 และ Q เท่ากับ K เพราะฉะนั้นค่าที่เรามีตรงนี้ คุณก็หันไปมองในสมการข้างบน E เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเท่ากับ 0 ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น K เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือแค่เทอมนี้ ด้านซ้ายคือ 0 ด้านขวามือคือ E 0 เซลล์ลบ 0.059 n คูณ log k ย้ายข้างจะได้เท่ากับ E 0 เซลล์เท่ากับ 0.059 log k ส่วน n เพราะฉะนั้นจากตรงนี้มีค่า k เราสามารถหาค่า k ได้ โดยที่คุณย้ายข้างสมการนะครับ ถ้าจะหาค่า k เนี่ย จากตรงนี้คุณก็จะเอา n ไปคูณ e 0เท่ากับ log k ถูกไหม แล้วก็เอาเลขตัวนี้ 0.059 มาหารด้วย จะหา k เอา 10 ยกกำลังทั้งสองฝั่ง คุณจะได้ว่า k เท่ากับ 10 ยกกำลัง n e 0ส่วน 0.059 ตามสมการตรงนี้ จะเห็นว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่มีสูตรค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะงงแน่นอนนะต้องค่อยๆดูไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วนะ ว่าที่สภาวะมาตรฐานเนี่ย E จะมีค่าเท่ากับ E 0อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ และที่สภาวะสมดุลเนี่ยสูตร E 0เราสามารถหาได้จากสมการตรงนี้ เราก็มาเริ่มตรงสไลด์หน้านี้นะครับ ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส สมการดั้งเดิม ที่ยังมี E ตัวนี้แล้วก็มี Q ตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าเราพิจารณาปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา reduction ก็จะมีการรับอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสารที่เรียกว่า oxidant และส่วนด้านขวามือตัวนี้ก็เป็น reductant นะครับ คุณจะได้ว่าจากสมการตรงนี้เราจะสามารถหาค่า Q ได้ถูกไหมค่า Q ของเราก็คือความเข้มข้นของเทอมที่เป็น reductant อันนี้ หารด้วยตัวนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเทอมนี้ออกมาถูกป่ะ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถใส่เครื่องหมายเป็นตัวย่อบ่งบอกว่าเรากำลังพิจารณาปฏิกิริยา reduction อยู่ ใส่ตัว R เข้าไป โอเคเนาะ สำหรับปฏิกิริยา oxidation ก็เช่นกัน เราก็จะมีตัวนี้ reductant และก็มี oxidant บวกอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเทอมที่เป็น Q ก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของตัวนี้ หารด้วยความเข้มข้นของตัวนี้ เอาเขียนตรงนี้ละ ส่วนตัวอื่นๆยังเหมือนเดิม เราใส่ O เข้าไปตรงนี้บ่งบอกว่าเป็น oxidation จาก 2 สมการนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในภายหลังได้